ชาวบ้านหนองมะนาวดีใจมากเลยครับที่หลวงพ่อมีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นมีแต่คนชื่นชมอยากจะให้มาทุกปีเลยครับเหมือนกับทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองชาวบ้านที่นี่ได้ทำงานร่วมกันมากขึ้นสามัคคีกันมากขึ้นโครงการอย่างนี้แม้กระทั่งคิดแต่ครับยังไม่มีใครกล้าที่จะคิดแต่หลวงพ่อคิดได้แล้วก็นำได้ทำได้สำเร็จชาวบ้านหมู่บ้านหนองมะนาวทุกคนดีใจมากครับ
30,000 วัดกฐินทั่วไทย บุญหลั่งไหลไปทั่วแผ่นดิน ความสุขล้นไปทั่วทุกถิ่น ด้วยบุญกฐินมหากาลทาน
ปลื้มใจที่หลวงพ่อธัมมชโยท่านเมตตาทอดกฐิน30,000 วัดเป็นอย่างสูงครับเพราะว่าทุกวันนี้วัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาจำนวน5รูปขึ้นไปลำบากมีเยอะมากเลยครับพระสงฆ์ก็จะได้บำรุงต่อยอดพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวไปอีกในปีนี้ที่หลวงพ่อท่านเมตตานำกฐินมามอบให้ที่วัดสุขีบุญญารามก็จะบูรณะศาลากุฏิพระสงฆ์ที่อยู่ที่อาศัยก็ชำรุดเยอะก็จะทำใหม่ครับขอบพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยครับที่เมตตาพระสงฆ์ทางวัดสุขีบุญญารามกับผมตัวแทนพระภิกษุสงฆ์และก็ตัวแทนหมู่บ้านหนองมะนาวขอให้หลวงพ่ออายุยืนยาวให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของพระพุทธศาสนาขอให้หลวงพ่อมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นสาธุครับ
ขอเชิญท่านมาทำบุญกฐินเตรียมกายและใจ ผ่องใสเบิกบานชวนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมาสร้างบุญญาถวายกฐินด้วยใจชื่นบาน ขอบุญกุศลหนุนนำชีวิตรุ่งเรืองสูงส่งทำจนให้สุข สบา
ขอนมัสการหลวงพ่อธัมมชโยจ้ะในฐานะที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ดีใจมากค่ะที่วัดเราจะได้มีผู้มาดูแลและบำรุงรักษาช่วยที่วัดเราค่ะเพราะพวกดิฉันก็ล่วงกันมาแล้วแล้วเมื่อหลวงพ่อธัมมชโยได้มาทอดกฐินร่วม
ย
100,000 บาทกับวัดหนองมะนาวก็จะได้มากขึ้นจะได้มีทุนที่จะก่อสร้างบำรุงวัดได้อีกค่ะและมีพระ5รูปที่ได้ต่ออายุพระพุทธศาสนาจะได้มาสอนแก่สาธารณชนทั้งหลายที่มาบำเพ็ญบุญให้ได้ปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะรักหลวงพ่อธัมมชโยขอให้อายุมั่นฝันยืนนะคะแล้วก็ได้มีกำลังใจต่อสู้จะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ขอให้หลวงพ่ออย่าท้อแท้นะคะขอให้สู้สู้สู้ชีวิตต่อไปค่ะขอนมัสการค่ะ
ขอเชิญท่านมาทำบุญกฐิน30,000 วัดทั่วไทยสุขใจทั่วหน้าพระพุทธศาสนารุ่งเรืองแผ่ไกลรวมทอดกฐินทั่วท้องถิ่นไทย
ขอบคุณหลวงพ่อธัมมชโยมากค่ะ ที่ได้เมตตาให้เอากฐินนำมาที่วัดหนองมะนาวนี้นะคะ ที่นี่มีพระจำพรรษาเกิน5 รูป มันก็สืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาเราให้เจริญรุ่งเรืองอะไรที่มันชำรุดทรุดโทรมก็ต่อเติมกันไปซ่อมแซมกันไป ปีนี้หลวงพ่อธัมมชโยครบ 80 ปีขอให้หลวงพ่อจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ให้ได้อยู่สร้างบารมีไปนานๆกับลูกกับหลานไปทุกค่ะ สาธุ
30,000 วัดกฐินทั่วไทย
30,000 วัดกฐินทั่วไทย
บุญหลั่งไหลไปทั่วแผ่น
บุญหลั่งไหล
ดีใจมากเลยครับที่หลวงพ่อมีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้น อย่างที่บอกอะแม้กระทั่งคิดอะครับยังไม่มีใครกล้าที่จะคิดพอหลวงพ่อดำริโครงการทอดกฐินทุกวัดทั่วไทยขึ้นมาแล้ว แล้วก็นำได้ทำได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยอะครับผมก็เป็นชาวบ้านหมู่บ้านหนองมะนาวอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดเลยครับมีความผูกพันอยู่กับวัดนี้เลยชาวบ้านชอบมากครับเข้ามาสนับสนุนตลอดเลยครับชาวบ้านได้ทำงานร่วมกันสามัคคีกันมากขึ้นทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับมีแต่คนชื่นชมมีแต่คนอยากจะให้มาทุกปีเลยครับถ้าหลวงพ่อสามารถมาทุกปีได้ก็จะดีมากเลยครับในวาระครบรอบ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยรู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอบคุณหลวงพ่อครับที่ได้อุตส่าห์นำกฐินมาร่วมทอดทุกวัดทั่วไทยครับผมเพื่อจะได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปครับผมก็ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็หายเจ็บหายป่วยจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงครับขอให้หลวงพ่อมีอายุยืนยาวครับ220 ปีครับผม
ขอเชิญท่านมาทำบุญกฐิน
ลูกๆตัวแทนศิษยานุศิษย์รู้สึกปลื้มใจที่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของหลวงพ่อมาร่วมพิธีและนำปัจจัยมาร่วมสมทบบุญกฐินสมตามดำริของหลวงพ่อที่หวังต้องการจะสนับสนุนความสามัคคีของพี่น้องชาวพุทธทุกหมู่เหล่าให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนานคู่โลกนี้ตราบนานเท่านาน ลูกๆขอน้อมนำบุญทั้งหมดที่ได้จากการทอดกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยน้อมถวายบูชาธรรมเนื่องในวาระ 80 ปีของหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงสุดเจ้าค่ะ
ขอเชิญท่านมาทำบุญกฐิน เตรียมกายและใจผ่องใสเบิกบาน